สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ pick a card สั้นวันนี้นะ เรายังคงเป็น Pick a พี่หนูมูสิกะอยู่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้คือมีพี่หนูเยอะหลายสีเนาะ เอามาเลือกก่อนจะได้ไม่ต้องไปแบบเอาน้องกระบองพงกระบองเพชรอะไรมาให้มันเลอะเทอะเนาะอ่ะพลังงานของเราวันนี้ก็จะมีพี่หนูให้เลือกสีเหลืองสีม่วงสีเขียวสีแดงต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสพอดีนะ ให้เข้าธีมตอนที่เปิ้ลทำอยู่เป็นช่วงใกล้ๆกับคริสต์มาสเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่แบบ เป็นหัวข้อเหมือนอัปเดตเนอะคือเคยทำแล้วล่ะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็ยังชอบหัวข้อประมาณนี้อยู่ คือมัน simple แต่ว่าทุกคนต้องการนะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับคนบางคน ใครบางคนที่คุณถามถึงว่า เฮ้ย ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา แต่หัวข้อนี้วันนี้นะเปิ้ลขอให้เป็น energy ที่ relate เฉพาะคนที่เป็นคู่รัก คนรัก หรือคนที่มีความรู้สึกในเชิงความรักต่อกันละกัน ไม่ได้เป็นการถามในเชิงแบบเพื่อน เจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยไม่เอานะ แบบพ่อแม่อะไรเงี้ยไม่เอา พี่น้องไม่เอานะ คือเป็นความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เราอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราในเชิงความรักแบบความรักแบบหนุ่มสาวหรือความรักแบบ lover อะนึกออกไหมเป็นแบบอยากจะเป็นคู่รักอะไรอย่างงี้เนอะมาดูกันคุณอธิษฐานจิตหลับตานะคะทำใจสงบสงบอธิษฐานจิต ถึงคนที่คุณถามถึงว่าอยากรู้จังเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขอให้ไพ่บอกนะแล้วลืมตาขึ้นมาคุณดึงดูดด้วยพี่หนูสีไหนให้คุณเลือกสีนั้นหรือคุณอาจจะเลือกจากสีที่คุณชอบมากที่สุดก็ได้นะแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะวันนี้เปิ้ลมีสีกองนะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยเริ่มต้นจากพี่หนูสีเหลืองก่อนนะ มาเลยค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ สองถ้วยอยากจะกรี๊ดไม่ต้องพูดต่อละไหมจบเลยไหม <laughs> สองถ้วยถ้าคนดูไพ่บ่อยๆก็จะรู้นะคะมันเป็นการเกี่ยวก้อยกันแบบรักคืนดีหรือใดๆก็ตามถ้าเกิดทะเลาะกันไปก็ต้องบอกนะคะว่าเขาจะกลับมาเกี่ยวก้อยคืนกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีมีไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ขอโอกาสคือถ้าตอนนี้คนที่คุณถามถึงเป็นคนที่แบบห่างๆกันไปทะเลาะกันไปมันจะมีการกลับมาง้อค่ะเห็นปะเป็นการเกี่ยวก้อยและขอเริ่มต้นใหม่นะแต่ถามว่ามันมีไพ่ห้าไม้ มันยังมีความย้อนแย้งถ้าเขายังไม่กลับมาเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะว่าเอ้ยจะกลับมาเริ่มต้นใหม่จะยังไงความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคปัญหาไหมเพราะมันมีห้าไม้ห้าไม้คือการจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้หรือทะเลาะกับคนรอบข้างก็ได้หรือว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามีอุปสรรคปัญหาก็ได้คือมันมีความรักนะ มันอยากเริ่มต้นนะแต่มันก็แบบไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นดีไหมแบบนี้ก็ได้ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบ เป็นแฟนกันทะเลาะกันไปจะกลับมาขอคืนดีแหละแต่ถามว่าปัญหาเดิมๆยังอยู่ไหมก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ ส่วนใครเป็นคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเพิ่งเริ่มต้น เขามีความรู้สึกรักคุณนะ อยากเริ่มต้นสานสัมพันธ์แบบจริงจังด้วย แต่เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนี้ให้คุณเห็น คุณอาจจะเหมือนเถียงว่าแบบเฮ้ยไม่เห็นจริงเลยเขารักเราเหรอ ทำไมเขาเงียบจัง ทำไมเขานิ่งจัง ทำไมเขาดูไม่สนใจ เพราะว่าเขาเป็นเหรียญไง 1เหรียญเนี่ยคือ กว่าจะเริ่มต้นเนี่ยคือขอคิดสละตะไปมานู่นนี่นั่น แล้วขอดู5ไม้เนี่ยค่ะ เปิ้ลขอหยิบไพ่ข้างหลังขยายนะ 5ไม้คืออะไรคะ ความรู้สึกคืออะไร เนี่ย มันเหมือนเขากังวลกับการเริ่มต้น กลัวว่าถ้าสมมติมันมีการเริ่มต้นขึ้นมาแล้ว The Fool เห็นปะ มันเป็นการเหมือนเราจะตกเหวหรือเปล่า เราจะเหมือนแบบความสัมพันธ์นี้มันจะไปรอดไหม มันจะประสบความสำเร็จไหม หรือว่ามันจะแบบ คือมันไม่รู้อนาคตเลยอะ แล้วก็เลยทำให้เหมือนเขาอาจจะต้องคิดหนัก เพราะว่าไม่ คือมันมีความรักนะ แน่นอน มันมี2ถ้วย มันมี1เหรียญ เพราะว่ามีความรักอยากเริ่มต้น แต่ ไม่รู้ว่าอุปสรรคปัญหาที่เจอเนี่ยเดินหน้าไปแล้วมันจะสามารถไปถึงปลายทางฝั่งฝันไหม คือถ้าคุณเป็นคนคุยเปิ้ลรู้สึกว่าเขาจริงจังนะ 1เหรียญคือเป็นไพ่ของการอยากแต่งงาน อยากลงเอย อยากจริงจัง อยากมีรูปธรรม คือใดๆก็ตาม move in ไปอยู่ด้วยกัน มีการแบบเป็นสร้างครอบครัวหรืออะไร คือมันมีหลักมีฐาน มันไม่ใช่เล่นๆ แต่นี่คือความกลัวของเขาค่ะ กลัวว่าเฮ้ยเดินไปจะตกเหวไหม กลัวว่าจะแบบผิดหวังเสียใจไหม กลัวว่าจะประสบความสำเร็จไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น ได้แต่รอค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุยหรือไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ เงียบๆกันไป ให้รู้ไว้เลยค่ะ ความคิดที่เขามีต่อคุณคือเขารัก เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่เขายังทะเลาะกับตัวเองอยู่ ซึ่งถามว่าคุณทำอะไรได้ไหม เปิ้ลคิดว่าคุณต้องใช้ เวลารอเขา แล้วคุณก็ทำตัวเองให้มีความสุข ทำตัวเองให้ดูดีเนอะ เมื่อไหร่ที่เขาปลดล็อกพลังงานความขัดแย้งในตัวเอง หรือเขาไปเคลียร์ปัญหาอะไรของเขามา เขาจะเดินหน้ามาหาคุณเองค่ะ เมื่อเขาพร้อมนะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณมากนะ ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้น อดทนรอค่ะ ส่วนใครเป็นแฟนกันหรือเป็นคนคุยแล้วทะเลาะกันไปนะ จะมีการกลับมาขอคืนดีนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแก้ปัญหาเดิมๆที่เราทะเลาะกันไป มันอาจจะจำเป็นจะต้องมาเคลียร์ใจและเริ่มต้นใหม่ นึกออกไหม ประมาณนี้ อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ คนพี่หนูสีเหลืองอะ กองที่2พี่หนูสีม่วงค่ะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึงรู้สึกยังไงกับคุณมา อุ๊ย สามไม้อยู่ไกลกันเหรอคะ 10ถ้วย Inspiration of Cups ก็คือเด็กถือถ้วย ถ้าห่างๆกันไป ไม่ได้คุยกัน เขาคิดถึงคุณ สามไม้เป็นไพ่ของความคิดถึงอยากมาหาเห็นปะเป็นการล่องเรือเลยนะ เพราะรู้สึกว่าอาจจะเป็นรักทางไกลหรือเปล่าของคุณ คืออยู่ไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศแบบนี้จะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยก็ได้นะ อยากพูดคุยค่ะ คือถ้ามาหาไม่ได้ก็จะมีการเหมือนคิดถึง อยากพูดคุย เด็กถือถ้วยคืออยากจะเหมือนแบบอยากทักทาย อยากขอโทษ คือถ้ามันมีการทะเลาะกันไป รู้สึกว่าเขามีความคิดถึงอยากขอโทษ แล้วมันมีความเป็นครอบครัวนะ 10ถ้วยมันมีความรักอย่างเต็มเปี่ยม ก็เลยรู้สึกว่าคนกลุ่มเนี้ยที่เลือกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นแฟนกันแล้วหรือเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้ แล้วเราอยากรู้ว่าเฮ้ยเขารักเราไหมคิดถึงเราบ้างไหมถ้ามันมีระยะคืออยู่ไกลกันเนี่ยคือเขาคิดถึงแล้วเขาก็รักครอบครัวมากแล้วก็อยากติดต่อมีความรักคือไพ่ถ้วยดีมากเนาะคือถ้าอยู่ไกลกันคือคิดถึงอยากคุยอยากส่งข้อความอยากบอกรักอยากขอโทษถ้าทะเลาะกันไปยังมีความเป็นครอบครัวมีความอยากจะสานสัมพันธ์ในเชิงครอบครัวอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเป็นครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็มีแบบเขาเรียกนะมีความห่างเหินอะไรเงี้ยเนาะอาจจะแบบอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าทำไมมันดูมีระยะจังเลยอะไรเงี้ยเขาพยายามจะสานสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะหรืออาจจะแบบเป็นเพราะว่าคุณมีลูกก็ได้อะ Inspiration of Cups อาจจะหมายถึงว่าเด็กที่มีลูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนเรามีลูกอะไรเงี้ยเราอาจจะเหมือนแบบมีความเป็นครอบครัวเยอะแล้วก็อาจจะทำให้เขาแบบ คุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเขาแล้วเขาจะแบบคิดถึงคุณแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคือถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงไม่ว่าจะอยู่ไกลหรือใกล้นะแต่เปิ้ลคิดว่าคุยกันน้อย มันเลยเป็นพลังงานแบบว่าคิดถึงอยากคุยคือมันเป็นแบบเนี้ยนึกออกปะคิดถึงอยากคุยอยากสร้างครอบครัวอยากสานสัมพันธ์อยากกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็เลยว่ามองว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ไกลเนาะหรืออาจจะไม่ค่อยได้คุยกันต่อมากองที่3ค่ะสีเขียวนะ มา เขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ Strength 2เหรียญว้าว3ดาบเลยรู้สึก Strength เนี่ยเป็นไพ่ของ Infinity เห็นป่ะตรงนี้ก็เป็น Infinity แล้วไพ่2เหรียญก็เป็น Infinity เหมือนกัน ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคือคุณยังเป็นพลังงานที่ยังอยู่ในใจเขานะเขาไม่ได้ลืมคุณยังมีความวนเวียนยังมีอุปสรรคปัญหายังคิดไม่ตกยังวนไปวนมาและก็มีความเสียใจค่ะพอคิดถึงคุณถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงกับคุณคือเขารู้สึกเสียใจเปิ้ลไม่รู้ว่าเขาทำผิดอะไรกับคุณนะแต่ว่ามันเหมือนเป็นความคิดถามว่าคิดไหมคิดถึงคุณไหมคิดถึงแต่มันเป็นความคิดถึงในเชิงที่แบบ เสียใจที่ทำอะไรไม่ดีไว้ทำผิดไว้หรือคุณไปทำอะไรให้เขาเสียใจอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันมันมีความคิดถึงแต่มันเป็นในเชิงแบบ เสียใจหรือไม่ก็แบบขอโทษอะไรเงี้ยอยากกลับมาพูดคุยยังอยากแบบมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์แต่คุณอาจจะตัดเขาไปแล้วก็ได้นึกออกปะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนแบบแบบทำยังไงดีวนๆๆคือในหัวเขาอะคิดถึงคุณ แต่ถามว่าเขาจะ action ลงมือทำอะไรไหมมันเป็นไพ่ของการที่อยู่นิ่งๆเนาะมันยังคิดวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็เสียใจถ้าถามว่าเขาจะแบบติดต่อมาขอโทษนู่นนี่ไหมอันเนี้ยมันยังไม่เห็นเนาะเพราะเราถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณใช่ไหมเขาเหมือนคิดถึงนะ อยากแบบอยากแก้ปัญหาแต่ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้คือยังแบบคิดวนไปวนมาหาทางออกไม่ได้แล้วก็เสียใจค่ะพลังงานค่อนข้างชัดเห็นปะไพ่3ดาวอันนี้คือหัวใจแตกร้าวอย่างนี้เลยแปลว่าเขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าอะไรประมาณนี้นะคนที่เลือกกองที่3นะคะต่อมากองที่4ค่ะสีแดงมาดูกันค่ะว่าคนที่เลือกกองนี้เนอะเขารู้สึกยังไงคุณตอนนี้ Chariot โอเค7ไม้แล้วก็ The Star เป็นคนที่แบบคนนี้ก็คือเป็นรักทางไกลก็ได้อยู่กันไกลก็ได้มีอุปสรรคปัญหาเยอะไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือทางใกล้ก็ตามนะแต่คุณสองคนน่ะมีความแตกต่างกันหลายๆอย่างมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ซึ่งแต่ละคนคืออุปสรรคไม่เหมือนกันเนาะบางคนอยู่ไกลกันบางคนเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาบางคนพ่อแม่ไม่เห็นด้วยอายุต่างกันฐานะต่างกัน อะไรก็ได้คือมันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณนะซึ่งต้องฝ่าฟันค่ะ7ไม้คือต้องฝ่าฟันนะ แล้วก็ยังมีความหวังความสัมพันธ์เนี้ย คือถ้าคุยกันก็อาจจะยังไม่ได้เชิงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันยังมีอุปสรรคอยู่เนอะก็คือต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่แต่ว่ายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้เขากับคุณอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้คุยกันก็ได้นะห่างๆเหินๆกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องงานก็ได้แต่ว่าถามว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณไหมเปิ้ลรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกดี นะ7ไม้ยังมีการแบบว่าเหมือน คือถ้าเกิดว่าคุณสองคนห่างๆกันไปแล้วถามว่าเขาคิดถึงไหมเปิ้ลเห็นว่ามันมีความ หวังมีความคิดถึงแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะไม่ติดต่อนึกออกปะคือมันเป็นไพ่ของการที่มันมีความคิดถึงกันนะเนี่ยมันยังเป็นปลาโลมา2ตัวไปด้วยกันอยู่เลยคือมันมีความคิดถึงแต่เขาพยายามที่จะตัดใจ เยียวยาตัวเองก็ได้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนไปต่อไม่ได้นะซึ่งเปิ้ลไม่รู้ว่าอุปสรรคปัญหาคืออะไรคือเขามีคู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนอะขอดู Chariot นะคะขยายหน่อย Chariot คืออะไรคะสำหรับกองนี้9ดาบเนี่ยมันมีความเครียดใบนี้น่ากลัวมากเลยมันมีความเครียดมันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเนอะไพ่ดาบเป็นไพ่อุปสรรคอยู่แล้วมีอุปสรรคต่างๆนานาในความสัมพันธ์ของคุณสองคนแล้วมันต้องฝ่าฟันน่ะแต่ถามว่าเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ไหมมันมี The Star คือเป็นไพ่ความหวังเห็นปะเขายังอยากไปต่อแต่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นความคิดของเขาที่มีต่อคุณเขายังสู้ในความสัมพันธ์นี้นะสิ่งที่เขาจะบอกคุณนะหรือเขาคิดถึงคุณคือเขายังรู้สึกว่าเขายังอยากสู้เขายังไม่ท้อเขายังอยากไปต่อแต่มันมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินมีความคิดเยอะคิดมากซึ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังพัฒนาไม่ได้ในเร็วๆนี้แต่ถ้าถามว่าเขาถอดใจจากคุณไปหรือยังอะไรเงี้ยเปิ้ลยังรู้สึกว่าเขายังมีความหวังอยู่เขายังเห็นปลายอุโมงค์ยังเห็นแสงอยู่อะแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะชอบจะเป็นประโยชน์ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะมาให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็มาคุยกันได้ค่ะว่าตรงไม่ตรงอะไรยังไงอยากให้ทำ topic ไหนก็มาพูดกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย